แล้วก็ พอดีเมื่อวันพฤหัสนะครับกับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมก็กราบขอเรียนเชิญคุณน้าชายคนโตนะครับหรือว่าอาโตกัวนะครับท่านช่วยเสริมบารมีผ้ายันต์ปออิ๋วเผ่งอังให้กับผมนะครับที่ผมขออนุญาตจัดสร้างผ้ายันต์ย้อนยุคนะครับปออิ๋วเผ่งอังฮูนะครับหรือว่าฮูคุ้มครองปลอดภัยนะครับขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับหรือว่าหอนังบูเซียโกเบียนะครับหรือว่าบูเซียเบียนะครับที่เป็นสมัยก่อนภาษาจีนก็เขียนว่าเหมือนกับศาลเจ้านักบูฝั่ง แม่น้ำทางด้านใต้นะฮะ หอนังโกเบียนะครับและกูสีก็เลยเพิ่มเป็นหอนังบูเซียโกเบียก็คือ ศาลเจ้าของท่านเทพเจ้าฝ่ายบูที่อยู่ทางฝั่งแม่น้ำทางด้านใต้นะฮะที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับแล้วก็จริงๆแล้วผ้ายันรุ่นนี้ที่เคยเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบนะครับแบบเล็กนะครับที่สมัยก่อนที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูจะมีเป็นผ้ายันกระดาษเนี่ยสองแบบใช่ไหมครับแบบปัจจุบันคือถือว่าเป็นแบบใหญ่แล้วกันนะครับที่แจกอยู่ภายในศาลและแบบเล็กเนี่ยนะฮะพอดีในช่วงหลายสิบปีก่อนบล็อกเสียนะฮะแล้วก็เลยทำให้ไม่ได้จัดสร้างออกมาแจกให้กับลูกหลานและลูกศิษย์นะครับเพราะจริงๆแล้วอย่างปออิ๋วเพ่งอังฮูเนี่ยนะฮะหรือว่าฮูคุ้มครองปลอดภัยของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูสมัยก่อนเนี่ยตามตำนานเนี่ยนะครับในยุคอาจับเก่งแปะที่ท่านมีองค์ประทับขององค์อากงหรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นฮูกระดาษ ที่ภายในศาลที่แจกให้กับท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์พกติดตัวเลี่ยมกันน้ำนะฮะหรือว่าใส่กรอบพลาสติกใส่กรอบตั้งบูชานะครับทำน้ำมนต์นะครับเผาทำน้ำมนต์นะครับเราก็เหมือนกันหาชามใบหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็เอาฮูกระดาษเนี่ยนะฮะมาตั้งจิตที่นั่งกวยกงแล้ว ช่วยปอหอคุ้มครองเสร็จแล้วก็เผาเติมน้ำสะอาดลงไปดื่ม3คำแล้วที่เหลือก็มาพรมศีรษะหรือว่าที่เหลือเอาไปผสมน้ำสะอาดอีกถังหนึ่งแล้วก็อาบเป็นน้ำมนต์อย่างไรเงี้ยหรือว่าประพรมน้ำมนต์หรือว่าแก้เสนียดจันไร เคราะห์กรรมสิ่งที่มองไม่เห็นโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่แล้วยังไงก็ยังรักษาไม่หายก็เป็นอีกวิธีหนึ่งใช่ไหมครับหรือว่าอาจารย์เกียงแปะช่วย เสริมบารมีให้อีกทีหนึ่งนะครับขอบารมีองค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูคลองสานเสร็จแล้วก็เผาทำน้ำมนต์ใช่ไหมครับให้ลูกๆหลานๆทานเพราะบางทีเหมือนกับอยู่ดีๆเด็กแบบดื้ออะไรทำนองเนี้ยฮะแบบเด็กเด็กเด็กเล็กๆอะฮะแล้วเหมือนกับโดนของหรือเปล่าไปโดนลมเพลมพัดเป็นอะไรที่อยู่ดีๆแบบน้องเขางองแงเองอะไรเองฮะตามเราก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมฮะตามหลักความเชื่อส่วนบุคคลบางทีก็เลยต้องมาขอฮูแล้วก็เผาแล้วก็เอามาพรมมาเช็ดตัวตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านสอนใช่ไหมครับแล้วก็พอดี ผมก็ได้มีโอกาสได้รับมอบผ้ายันต์ที่เป็นแบบ ยุคดั้งเดิมนะครับ หรือว่ายุคต้นนะครับของ แบบเล็กเนี่ยนะฮะ ปออิ๋วเผ่งอังจากน้าสาวคนที่ 4นะฮะพอดีท่านมีเก็บไว้หลายใบใช่ไหมครับ ท่านก็แบ่งให้1ใบพอผมเห็นอย่างนั้นปุ๊บผมก็โหรู้สึกว่าขนลุกเลยใช่ไหมครับ ผมก็มีความตั้งใจอยากจะให้ในช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าปออิ๋วเผ่งอังฮูนี่ผมได้มาหลังจากที่คุณพ่อผมเสียแล้ว แต่พอดีผมมาติดในเรื่องเหตุการณ์ต่างๆ ผมก็เลยยังไม่สามารถจัดสร้างได้ ผมมีความตั้งใจก่อนที่คุณแม่จะเสีย ผมก็พูดกับคุณแม่ว่า ผมในชีวิตเนี่ยยังเหลือไอ้ปออิ๋วเผ่งอังฮูเนี่ยที่ผมยังไม่ได้ทำนะฮะแต่ผมได้ให้อากูสีช่วยเขียนต้นแบบ ผ้ายันต์ย้อนยุคให้แล้วใช่ไหมครับ ผมว่าผมอยากจะจัดสร้างแล้วก็ไปถวาย แล้วก็พาคุณแม่ไปถ่ายรูปถวายด้วยให้คุณแม่ได้ร่วมทำบุญในช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าพอดีเราติดในเรื่องเหตุการณ์ค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรต่างๆ สุขภาพเรื่องอะไรต่างๆ ก็เลยทำให้ยังไม่สามารถจัดสร้างได้ แล้วพอคุณแม่เสียชีวิตเมื่อมิถุนาที่ผ่านมา ผมก็เลยขออนุญาตมีความตั้งใจอยากจะจัดสร้างย้อนยุครุ่นนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เพื่อขอน้อมถวายบุญกุศลทั้งหมดเนี่ยฮะให้กับดวงวิญญาณคุณแม่นุสราอัสดรธีรยุทธ์นะครับ คุณแม่บังเกิดเกล้าของผมนะครับ ที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว และขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลบางส่วนขอแผ่ให้กับคุณพ่อธนาวุฒิอัสดรธีรยุทธ์ด้วยนะครับ คุณพ่อบังเกิดเกล้าของผมในชาติภพนี้นะครับ และเครือญาติที่ได้ล่วงลับไปแล้วที่ผมรู้จักและก็ไม่รู้จักนะครับของตระกูลของผมและเครือญาติของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ มาร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็กราบเรียนเชิญ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาอาอีอากู นะฮะอากิมอะไรต่างๆนะครับ และเครือญาติท่านกัลยาณมิตรมาร่วมอนุโมทนาบุญในการสร้างมหาบุญครั้งนี้ด้วยนะครับ เป็นอีกประวัติศาสตร์หนึ่งที่ผมขออนุญาตฝากไว้บนแผ่นดินนะครับ กับผ้ายันต์ปออิ๋วเพ่งอังฮูนะครับ หลังจากที่ผมได้ฝากผลงานไว้แล้วก็คือ ผ้ายันต์องค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูและท่านเทพเจ้าชัยสิงเอียะ ย้อนยุคนะครับ รุ่น1สีเหลืองนะครับ รุ่น2สีส้มนะครับ ที่สมัยก่อนจะเรียกติดปากกันว่าชัยสิงเอียฮูนะครับ ของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูของศาลใช่ไหมครับ แล้วก็มาผ้ายันลุยไฟโคโต้ฮูนะครับ ที่คุณพ่อก็วิ่งลุยไฟอากงคุณตาก็วิ่งลุยไฟ คุณน้านาก็วิ่งลุยไฟลุยไฟครั้งหนึ่งก็ได้ผืนหนึ่งนะฮะแล้วก็มีประสบการณ์มากมายใช่ไหมครับ แต่ที่น่าเสียใจนิดนึงคือ ไม่ว่าจะสิ่งที่ผมจัดสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชัยสิงเอียฮูหรือว่าฮูโคโต้ฮูนะครับ แล้วก็มี ท่านแหล่งข่าวหลายๆท่านแล้วกันนะครับ ที่ท่านเอาไปโพสต์ใน กลุ่มฮูอะไรต่างๆ ว่า เขาไปถามกับแหล่งข่าวที่ดูแลหรืออะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็บอกว่าของศาลเนี่ยเป็นมีแต่ผ้ายันที่เป็นกระดาษที่แจกในปัจจุบันที่มีตาประทับ ที่อื่นใครจะจัดสร้างใครจะทำอะไรคณะไหน แต่ว่าไม่ใช่ของที่ศาลใหม่เก่าไม่ได้สำคัญ ประเด็นคือไม่ใช่ของศาลใช่ไหมครับ คือถ้าเราจะพิจารณาแบบ แบบง่ายๆเลยใช่ไหมครับ เพราะอยู่ดีๆผมคงไม่สามารถนั่งเทียนแล้วก็นั่งเขียนผ้ายันต์ออกมาแล้วก็มาตู่ว่าผมเป็นเจ้าของผ้ายันต์นี้นะผ้ายันต์นี้เป็นของ ผมจัดสร้างของทางอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือถ้าไม่มีต้นแบบจริงๆหรือว่าคนจัดสร้างไว้แล้วหรือว่ามีการเสริมบารมีโดยอาจารย์เก่งแปดที่ท่านมีองค์ประทับหรือว่าอากูสีเป็นคนลงอักขระตัวอักษรภาษาจีนลงไปในผ้าผืนผ้ายันต์เราก็ไม่กล้าเคลมว่าเป็นผลงานของเราอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ผลงานของผมเป็นผลงานของรุ่นบรรพบุรุษจัดสร้างมาภายในศาลแล้วก็ส่งต่อมาให้ลูกหลานได้สืบทอดกันผมก็เห็นเหมือนกับเป็นสะพานบุญไม่อยาก ทิ้งโอกาสตรงนี้ในยุคที่อากูสี่ยังมีชีวิตอยู่รวมถึงปออิ๋วเพ่งอังฮูด้วยเพราะว่าไม่มีใครเขียนลงไปในปออิ๋วเพ่งอังฮูว่าเป็นของศาลเจ้าพ่อกวนอูคลองสานเพราะฉะนั้นผมก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีแหล่งข่าวท่านเดิมๆก็ต้องออกมาให้ข้อมูลอีกว่าผ้ายันปออิ๋วเพ่งอังฮูที่ผมจัดสร้างก็ไม่ใช่ของที่ศาลอีกแต่ผมพูดว่าที่เป็น original ท่านก็อาจจะมาขานว่ามันไม่ใช่ใช่ไหมฮะถึงแม้ผมจะยืนการว่าใช่มีหลักฐานมีรูปภาพมีรูปผ้ายันมีพิธีต่างๆหรือมีอะไรต่างๆที่ประสบการณ์จากแหล่งข่าวที่เราให้ฟังท่านก็ไม่มีใครเชื่อผมอยู่แล้วนะฮะในบางท่านท่านก็จะออกมาให้ข้อมูลไม่ว่ามีท่านกัลยาณมิตรมีลูกหลานบางท่านเอาภาพผ้ายันของผมรวมกับผ้ายันใหม่ไปท่านก็จะออกมาให้ข้อมูลว่าไม่ใช่นะท่านไปคุยกับแหล่งข่าวท่านนี้มาผมก็ไม่อยากจะบอกว่าแหล่งข่าวแต่ละท่านที่เข้ามาช่วยดูแลศาลเจ้าพ่อกวนอูเนี่ยมีหลายช่วงนะฮะช่วงที่ดูแลในปัจจุบันนี้เป็นช่วงไหนช่วงก่อนหน้าเป็นช่วงไหนและบางทีเราไปฟันธงว่าช่วงก่อนหน้าไม่ใช่ของที่ศาลในขณะที่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบรรพบุรุษเขาช่วยทำมาก่อนแล้วและคนดูแลรุ่นปัจจุบันอาจจะไม่ทันได้เห็นก็ได้แต่พอบอกว่าไม่มีกลายเป็นจบเลยและทุกคนก็จะยึดติดกับข้อมูลในปัจจุบันว่าไม่ใช่ของศาลพวกผมก็เหมือนกับอยู่ดีๆมีคนเอาแกะมาให้ผมเลี้ยงนะฮะถ้าผมยอมเลี้ยงก็ผมก็จะกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะในอนาคตซึ่งผมรับไม่ได้ฮะใช่ไหมครับเพราะว่าอยู่ดีๆผมไม่ได้อยากเลี้ยงแกะแต่อยู่ดีๆมีใครก็ไม่รู้เอาแกะมาให้ผม แล้วก็บอกคุณเฮาคุณเอาแกะไปเลี้ยงนะเอาแกะไปเลี้ยงแล้วถ้าเกิดผมเฉยๆผมก็รับเลี้ยงแกะขึ้นมาในอนาคตทุกคนก็จะมองว่าอ้าวมิสเตอร์เฮาเป็นเด็กเลี้ยงแกะเหรอใช่ไหมฮะเด็กเลี้ยงแกะ <laughs> ผมก็บอกไม่ใช่ ผมไม่ให้มีจมูกที่เวลาพูดแล้วจมูกผมยาวออกมาไม่ใช่ผมก็ทำจากข้อมูล ค้นคว้าหาจากผู้หลักผู้ใหญ่มีภาพประกอบใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าผมยังฝืนรับว่าผมเลี้ยงแกะเลี้ยงแกะเลี้ยงแกะในอนาคตทุกคนก็มองว่าผมเป็นเด็กเลี้ยงแกะซึ่งผมไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะนะครับผมอยากจะเลี้ยงน้องสุนัขผมอยากจะเลี้ยงน้องแมวผมอยากจะเลี้ยงน้องแพะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมไม่ได้อยากจะเลี้ยงน้องแกะนะครับใช่ไหมฮะ จะได้ไม่บอกว่าผมเป็นเด็กเลี้ยงแกะแล้วก็ผมมีหลักฐานเพียงพอที่จะมาพูดแต่ท่านไม่ฟังผมเพราะท่านไม่ฟังผมผมอธิบายอะไรไปท่านก็ reject anti เตะสกัด นะฮะด้อยค่าแต่เราก็น้อมรับเพราะว่าเราไปบังคับให้ท่านมาเชื่อผมไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าก็มีกลุ่มลูกศิษย์ท่านลูกหลานที่ท่านได้รับไปแล้วท่านเกิดปาฏิหาริย์ท่านศรัทธาท่านเชื่อในสิ่งที่ผมทำผมก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นที่สุดเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็พยายามสร้าง ความน่าเชื่อถือแล้วก็ให้ข้อมูลในส่วนที่ผม มีความรู้มีพละกำลังความสามารถพอจะให้ได้ส่วนการตัดสินใจเป็นเรื่องของท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์ที่ท่านจะเชื่อผมไม่เชื่อผมท่านอยากได้ไม่อยากได้ในวันนี้อาจจะยากหน่อยเพราะผมไม่สามารถที่จะส่งให้ทางไปรษณีย์ผมอาจจะประสานโดยให้เบอร์น้าชายแล้วก็ให้ท่านโทรมารับ ให้นัดกันคุณน้าชายอาจจะแถวตลาดสมเด็จศาลเจ้าพ่อกวนอูใช่ไหมครับตอนนี้ผมก็อาจจะเปิดกว้างนิดนึงว่า ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่อยากได้อาจจะลอง add ไลน์นะครับเบอร์มือถือคุณน้าชายที่ผมให้แล้วก็ add ไลน์แล้วก็ปักหมุดก็ได้ให้น้าชายช่วยปักหมุดแล้วก็ส่งให้พี่ไรเดอร์แวะมาที่บ้านแถวตลาดสมเด็จบ้านคุณน้าชายก็ได้แล้วก็ให้คุณน้าชายช่วยมอบให้กับพี่ไรเดอร์เพื่อไปมอบให้ท่านก็ได้ถ้าอยู่ในกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลที่ไม่ไกลมากใช่ไหมครับเพียงแต่ผมไม่สะดวกที่จะส่งให้ทางไปรษณีย์อย่างวันนี้ก็ได้คุยกับท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์ท่านหนึ่งท่านอยู่แถวจันทบุรีนะฮะเราก็ขอประทานโทษท่านจริงๆท่านก็บอกท่านก็ไม่สะดวกผมก็บอกว่าแล้วมีเพื่อนๆหรือว่ามีคนรู้จักที่อยู่กรุงเทพไหมท่านก็บอกท่านไม่มีเลยนะฮะท่านก็บอกไม่เป็นไรขอบคุณมากเราก็ขอประทานโทษท่านด้วยนะครับเพราะเราก็ไม่สะดวกที่จะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์จริงๆนะครับยกเว้นว่าท่านเดินทางมารับหรือมอบให้เพื่อนๆหรือว่าใช้ปักหมุดก็ได้ขอเบอร์มือถือน้าชาย add ไลน์คุยเสร็จแล้วก็ให้น้าชายช่วยปักหมุดสถานที่แล้วก็ส่งพี่ไลน์แมนมารับนะครับพี่ไรเดอร์นะครับมารับกับคุณน้าชายแล้วก็ให้ส่งไปถึงมือท่านที่บ้านเลยใช่ไหมครับผมก็ขอเพิ่มอีกแนวทางนี้แล้วกันนะครับแล้วก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับตอนนี้อาจจะหายากนิดนึงในอนาคตอาจจะหายากมากขึ้นก็ได้นะครับหลังจากที่ผมได้เสียชีวิตแล้วแล้วไม่มีโอกาสได้จัดสร้างแล้วใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะเพื่อนๆหลายๆท่านได้เห็นประสบการณ์แล้วอาจจะอยากได้ในอนาคตก็ได้ใช่ไหมครับอาจจะต้อง ค้นหายากขึ้นในตอนนี้ผมยังมีลมหายใจอยู่คุณน้าชายยังพอช่วยมีแรงกายช่วยเหลืออยู่ยังพอช่วยมอบให้ส่งมอบให้กับท่านแหล่งข่าวได้ผมก็ยินดีนะครับโดยปราศจากการรับเงินหรือว่าไม่ขอรับเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ทำเพื่อแจกด้วยวัตถุประสงค์คืออยากจะเผยแพร่บารมีและสืบสานตำนานที่เคยโด่งดังมากๆในอดีตให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งของ องค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานหรือว่า หอนังบูเซียโกเบียนะครับหรือว่าบูเซียเบียนะครับขององค์อากงนะครับเหียบเทียงเส่งตีนะครับกงเสียตีกุงนะครับกวยกงปอหอคุ้มครองลูกหลานทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับเพื่อนตุ้มในช่วงท้ายของวันนี้นะครับพักสักครู่ครับ
มาแล้วนะคะ รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์ฮาวพบกับผาวุฒิธีรพงศ์มิสเตอร์ฮาวและทีมข่าวมืออาชีพพบกันทุกวันเสาร์ทางมิติข่าว FM 90.5 Smart Radio ขึ้นข่าวมหาชน Energy 90.5 ขอขอบพระคุณนะคะ